One, two, three, come on!
Come on, come on.
ค่ะทุกคนวันนี้หลังจากเรา เตรียมถั่วนะคะ ก็คือถั่วเขียวเราล้างน้ำแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการคั่วแล้วล่ะค่ะนะคะ วันนี้เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจนถั่วเขียวที่เรา แช่ไว้เนี่ยนะคะ จนเขาได้กลิ่นหอม นะคะ จนเขาได้กลิ่นหอมแล้วเนี่ย ซึ่งเราคั่วใช้เวลาประมาณ 10 นาทีอะค่ะ อันนี้ใช้ถั่วนิดเดียวเองนะคะ ประมาณ คือต้มแล้วเนี่ย คิดว่าจะสักประมาณ 3 ถ้วย นะคะ แล้วเราก็หลังจากเราคั่วถั่วเขียวจนได้กลิ่นหอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำตอนนี้ครั้งแรกเราใส่แค่ พอท่วมนะคะ พอท่วมถั่วนะคะ แล้วก็คนเขานิดนึงเพื่อให้เขาแบบ ให้ ผิวของถั่วเนี่ยได้สัมผัสน้ำทั้งหมดนะคะ แล้วก็ พอเริ่มเดือดเขาจะมีฟองขึ้นมา แล้วก็ช้อนฟอง ทิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็พอถั่วเขาเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ขิงลงไปนะคะ ขิงนี่เราล้างให้สะอาดเลยนะคะ หั่นประมาณ 2 เซนแล้วก็บุนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่น มากขึ้นนะคะ ใส่น้ำตาล วันนี้เลือกใช้เป็นนำ้ตาลทรายแดงแค่นี้เองค่ะนะคะ เรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม ArponStation ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ